สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงดาว แซ่ฉั่วนะคะ จากมหาวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อ การคัดเลือกโมเลกุลนาโนบอดีที่จำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลิน อี ด้วยเทคโนโลยีด้วยเทคโนโลยีการแสดงออกโปรตีนบนผิวฟาจค่ะ อิมมูโนโกลบูลิน อี นะคะ เป็นแอนติบอดีที่เกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้ชนิดที่หนึ่งหรือรู้จักกันดีในโรคภูมิแพ้ ซึ่งเกิดจากการตอบสนองต่อร่างกายของเราตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ในอาหารจำพวกอาหารทะเล เนื้อนมไข่ หรือละอองเกสร ยา ซึ่งทำให้เกิดอาการตาแดง ผิวหนังอักเสบ น้ำมูกไหล หรือมีการอักเสบของระบบทางเดินหายใจ ในการเกิดโรคภูมิแพ้ชนิดที่หนึ่งนะคะ เกิดจากร่างกายได้รับสารก่อภูมิแพ้ และระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำการแสดงออกโปรตีนก่อภูมิแพ้ทำให้จดจำเป็นบันทึกเป็นความทรงจำและกระตุ้นให้ B เซลล์สร้างอิมมูโนโกลบูลิน E ที่มีความจำเพาะต่อสารก่อภูมิแพ้ชนิดนั้น หลังจากที่ได้รับสารก่อภูมิแพ้ในครั้งถัดไป อิมมูโนโกลบูลิน E ที่จำเพาะกับสารก่อภูมิแพ้จะทำการส่งสัญญาณโดยการจับบน receptor บนผิวของ mast cell แล้วทำการปลดปล่อยฮิสตามีน ซึ่งการปลดปล่อยฮิสตามีนของตัวเม็ดเลือดขาวหรือ mast cell ทำให้เกิดการอักเสบ ตัวอย่างเช่น มีผื่นแดงบนผิวหนัง มีการหดตัวของระบบทางเดินหายใจ มีการขยายตัวของหลอดเลือด และมีการหลั่งกรดค่ะ ในปัจจุบันมีการทดสอบโรคภูมิแพ้หลายชนิด ตัวอย่างเช่น การทำ Skin Prick Test หรือ Patch Test เป็นการทดสอบสารก่อภูมิแพ้บริเวณผิวหนัง และดูการตอบสนอง โดยการดูการบวมและแดงต่อสารก่อภูมิแพ้ชนิดนั้นๆ หรือการทดสอบที่มีความจำเพาะมากขึ้น เช่นการทดสอบเลือด โดยจะดูอิมมูโนโกลบูลิน E ในกระแสเลือด จะแสดงถึงระดับการแพ้ได้ โดยเทคนิคที่ใช้ในการทดสอบคือ ELISA และ Western Blot โดยจะอาศัยแอนติบอดีที่มีความจำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลิน E ซึ่งแอนติบอดีที่มีความจำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลิน E นั้น ยังมีข้อด้อยในการตรวจสอบ โดยแอนติบอดีนั้นมีขนาดที่ใหญ่และมีความจำเพาะต่อการจับโมเลกุลของเป้าหมายที่มีขนาดเล็กและซับซ้อนได้ยาก มีการผลิตที่มีความซับซ้อน เช่นมีการเติมน้ำตาลและมีการม้วนพับของโปรตีน จึงทำให้ต้นทุนการผลิตมีราคาที่ค่อนข้างสูง อิมมูโนโกลบูลิน E หรือ ไอ จี อี เป็นแอนติบอดีในระบบภูมิคุ้มกันที่มีความสำคัญในบทบาทมีบทบาทสำคัญในโรคภูมิแพ้ชนิดที่ หนึ่ง โครงสร้างของอิมมูโนโกลบูลิน E นั้นจะประกอบด้วย สอง ส่วนหลักคือ Antigen Binding Fragment หรือ Fab และ Fragment Characterizable หรือ F C ซึ่งบริเวณ Fab จะมีส่วน Variable Domain ที่ประกอบไปด้วย ซี ดี อาร์ หนึ่ง สอง สาม คือ Complementary Determining Region ซึ่งมีลักษณะเป็นลูปมีความจำเพาะในการจดจำสารก่อภูมิแพ้หรือแอนติเจน และอีกส่วนที่สำคัญคือบริเวณของ F C เป็นส่วน F C F C สาม และ F C สี่ มีความจำเพาะต่อ receptor บนผิวของ mast cell ทางด้านขวาจะเป็นโครงสร้าง crystal structure ของ immunoglobulin E ในส่วนของ F C สาม และ สี่ ที่เป็นโครงสร้างที่พร้อมจับกับ receptor บนผิวของ mast cell ในงานวิจัยจึงมีโมเลกุลทดแทนในการจับจำเพาะคือ nanobody nanobody มีลักษณะเป็นแอนติบอดีที่มีขนาดเล็ก พัฒนามาจากตัวแอนติบอดีในเลือดของอูฐ ซึ่งจะมีแต่ heavy chain หรือสายโซ่หลักจะไม่มี light chain มาดูในโครงสร้างยีนของตัว nanobody คือ V H S เทียบกับสายโซ่หลักปกติจะพบว่ามี ซี ดี อาร์ สาม ที่ยาวกว่าบริเวณของ ซี ดี อาร์ สาม ของสายโซ่หลักปกติ และในโมเลกุลของ nanobody เองมีการเชื่อมกันระหว่าง ซี ดี อาร์ หนึ่ง และ สาม ด้วย disulfide bond เพื่อเพิ่มความเสถียร ในการคัดเลือก nanobody สามารถ construct เข้าไปในคัดเลือกในระบบ phage system yeast system แล้วก็ ribosome system ได้ค่ะ โดยมีการนำไปใช้ประโยชน์ในทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพและก็ทางด้านยาค่ะ Nanobody นะคะจะใช้คัดเลือกและก็แสดงออกตัว library นะคะ ร่วมกับเทคโนโลยีการแสดงโปรตีนบนผิวฟาจ โดยยีน nanobody ในส่วนบริเวณของ complementary determining region นะคะ จะนำไปเพิ่มความหลากหลายของ sequence โดย พี ซี อาร์ หลังจากนั้นจะทำโคทำการโคลนยีน nanobody เข้าไปในเวกเตอร์ แล้วให้ใส่ไปบริเวณหน้าของโปรตีนที่จะผลิตบนพื้นผิวของฟาจค่ะทำให้ nanobody จะถูกผลิตออกมาพร้อมกับโปรตีนบนพื้นผิวของฟาจและสร้างมาเป็นคลัง nanobody ค่ะ ในการคัดเลือก nanobody จะใช้คัดเลือกร่วมกับเทคนิคการคัดเลือกทางชีวภาพ ในการคัดเลือกทางชีวภาพขั้นแรกเป็นการ code target หลังจากนั้นใส่ฟาจคลัง nanobody แล้วทำการคัดเลือกโดยการชะตัวที่ไม่จับออก และใส่ตัวที่จับ เข้าไป infect ใน E. coli ค่ะ และทำการเพิ่มจำนวนบริเวณประมาณ สามถึงห้า ครั้ง หลังจากนั้นแต่ละรอบจะทำการนับจำนวนฟาจค่ะ เมื่อเมื่อทำการคัดเลือก และในรอบสุดท้ายจะทำการคัดเลือกโดย วัดดูการจับจำเพาะโดยเทคนิค ELISA ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ เพื่อคัดเลือกและผลิตโปรตีนนาโนบอดีที่จำเพาะกับอิมมูโนโกลบูลิน E ของไอของมนุษย์ค่ะ โดยเทคนิคใช้เทคนิคการแสดงโปรตีนบนผิวฟาจค่ะ ภาพรวมของงานวิจัยนะคะ ขั้นแรกจะเป็นการคัดเลือกทางชีวภาพ และทำการวิเคราะห์ผลการจับจำเพาะเบื้องต้นด้วยเทคนิค ELISA หลังจากนั้นทำการตรวจสอบลำดับนิวคลีโอไทด์ด้วยเทคนิค ดี เอ็น เอ sequencing และทำการผลิตโปรตีนค่ะ ขั้นแรกเราจะทำการตรึงโมเลกุลอิมมูโนโกลบูลิน E บน เก้าสิบหก well plate นะคะ หลังจากนั้นใส่คลังนาโนบอดี ฟาจนาโนบอดี และทำการคัดเลือกโดยล้างตัวที่ไม่จับออก และ elute ฟาจที่จับจำเพาะเพิ่มจำนวนใน E. coli strain ที จี วัน หลังจากนั้นทำการคัดเลือก สาม ครั้ง ในรอบที่ สี่ นะคะทำนำโมเลกุลอิมมูโนโกลบูลิน E บดบังด้วยแอนติบอดีชนิด polyclonal ที่เป็น anti เอฟ ซี ไอ จี อี ค่ะ ซึ่งจะบดบังบริเวณ เอฟ ซี ไว้ หลังจากนั้นนำโมเลกุลทั้งสอง coat บนเพจ และใส่ฟาจหลังจากการคัดเลือกแล้ว สาม ครั้ง นำฟาจตัวที่ไม่จับนะคะ เพิ่มจำนวนใน E. coli strain เอช บี สองหนึ่งห้าหนึ่ง หลังจากนั้นทำการทดสอบ E. coli แต่ละโคลนด้วยเทคนิค ELISA ค่ะ ในแต่ละรอบจะมีการนับจำนวนของฟาจ ซึ่งจากแกน x นะคะ จะมีการบอกถึงจำนวนรอบในการคัดเลือก คือรอบที่ หนึ่ง ถึงรอบที่ สาม และแกน y จะเป็นโคโลนีที่ขึ้นบนเพจค่ะ พบว่าในรอบที่หนึ่งถึงรอบที่ สาม มีการแสดงการเพิ่มขึ้นของจำนวนโคโลนี ซึ่งแสดงได้ว่าในการคัดเลือกมีนาโนบอดีโคลนที่จับจำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลิน E เพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นการทดลองทดสอบการจับจำเพาะโดยวิธีการ ELISA นะคะนำนาโนบอดีแต่ละโคโลนีมาทำการผลิตโปรตีน และนำส่วนใสมาทดสอบการจับจำเพาะกับโมเลกุล target ของเราคืออิมมูโนโกลบูลิน E โดยในการทดลองจะทำการตรึงอิมมูโนโกลบูลิน E ใส่ส่วนใสของแต่ละโคโลนี และใส่ primary antibody และ secondary antibody และดูวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ สี่ร้อยห้าสิบ นาโนเมตรค่ะ จากการทดลอง หนึ่งร้อย โคโลนีนะคะ พบว่าหลังจากการวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ สี่ร้อยห้าสิบ นาโนเมตร พบว่ามีค่าการดูดกลืนแสงของโคโลนีในกล่องสีเขียวที่มีค่าการดูดกลืนแสงสูงกว่าโคโลนีอื่นๆ จึงทำการทดสอบอีกครั้งแบบสามซ้ำ จากการทดลองอีกครั้งนะคะ พบว่ามี สิบ โคโลนีที่มีความจำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลิน E จึงทำการนำทั้ง สิบ โคโลนีส่งตรวจสอบลำดับนิวคลีโอไทด์ค่ะ พบว่ามีโคโลนีสองโคโลนีที่เมื่อเทียบกับฐานข้อมูล nanobody นะคะ แล้วได้เป็นชุดข้อมูล สอง ตัว ซึ่งจะเปลี่ยนเป็น framework หรือเป็นโครงสร้างหลักสายโซ่หลักของ nanobody นะคะ ได้ส่วนของ ซี ดี อาร์ หนึ่ง สอง สาม ที่มีความแตกต่างกันค่ะ ทางซ้ายมือจะเป็นโค nanobody clone ที่ เก้าสิบสาม และทางขวามือจะเป็น nanobody clone ที่ เก้าสิบแปด ค่ะ พบว่าทั้งสองโคลนมีบริเวณที่คาดว่าน่าจะจับจำเพาะคือ ซี ดี อาร์ สาม ที่แตกต่างกันค่ะ ต่อมาทำการผลิต nanobody ใน E. coli strain เอส บี สองหนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ ซึ่งมาเป็น E. coli ที่มากับตัวคลังฟาจ nanobody ค่ะ ทำการเหนี่ยวนำให้มีการผลิตโปรตีน และแตกเซลล์ด้วยเทคนิค Periplasmic Extraction และวิเคราะห์ส่วนไซส์ด้วยเทคนิค Sodium Dodecyl Sulfate หรือ เอ ดี เอส PAGE ค่ะ จากรูปนะคะเป็นการแสดงโปรตีน crude nanobody ค่ะ เลนที่ หนึ่ง แสดง marker เลนที่ สอง แสดง nanobody clone ที่ เก้าสิบสาม เลนที่ สาม แสดง nanobody clone ที่ เก้าสิบแปด ค่ะ พบว่า พบ band ขนาดประมาณ สิบห้า กิโลดอลตันค่ะ ซึ่งคาดว่าจะเป็น nanobody หากแต่ใน library นั้นไม่มี tag ไม่มีฉลากติดตามที่เหมาะสมในการ purify แล้วก็การทดสอบการจับจำเพาะโดยเทคนิค Western blot ค่ะ จึงทำการ construct plasmid แล้วก็ใส่ยีน nanobody clone ที่ เก้าสิบแปด เข้าไปค่ะ หลังจากที่โคลนยีน nanobody นะคะทำการ transform เข้าไปใน E. coli strain บี แอล บี แอล ยี่สิบเอ็ด ดี อี ที ค่ะ และทดสอบพลาสมิดโดยใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะ สอง ชนิดคือ เอ็น โค วัน และ อี โค อาร์ วัน ค่ะ พบไซส์ของขนาดพลาสมิดและยีนขนาดประมาณ สี่ร้อย base pair ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นยีน nanobody ค่ะ หลังจากนั้นทำการผลิตโปรตีนใน E. coli strain บี แอล ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยการเหนี่ยวนำให้มีการผลิตโปรตีน แตกเซลล์โดยคลื่นเสียง หลังจากนั้นก็นำส่วนใสมาวิเคราะห์ผลโดยเทคนิค เอส ดี เอส PAGE และ Western blot ค่ะ จากภาพนะคะ ทางซ้ายมือจะเป็นการวิเคราะห์ผลโดยเทคนิค เอส ดี เอส PAGE ค่ะ เลนที่ หนึ่ง จะเป็น marker เลนที่ สอง จะเป็นโปรตีนที่ไม่มีการเหนี่ยวนำให้ crude โปรตีนที่ไม่มีการเหนี่ยวนำให้ผลิตโปรตีนค่ะ และเลนที่ สาม คือ ที่มีการเหนี่ยวนำให้ผลิตโปรตีนค่ะ จะพบว่ามี band ขนาดประมาณระหว่าง สิบถึงสิบเจ็ด นะคะ ประมาณ สิบห้า กิโลดอลตัน เราจึงไปทำการทดสอบการจับจำเพาะโดยแอนติบอดีชนิดแอนตี้ฮิสติดีนค่ะ พบ band ประมาณ สิบห้า กิโลดอลตันค่ะ ซึ่งคาดว่าเป็น nanobody ของเราที่ทำการผลิตค่ะ สรุปผลงานวิจัยนะคะ หลังจากการคัดเลือกทางชีวภาพได้สองโคลนที่มี ที่คาดว่าจะมีการจับจำเพาะต่ออิมมูโนโกลบูลิน E และทั้งสองโคลนเมื่อทดสอบ ตรวจสอบลำดับนิวคลีโอไทด์และลำดับกรดอะมิโนนะคะพบว่ามีเรน ซี ดี อาร์ สาม ที่มี ความแตกต่างกันและเป็นส่วนที่จำเพาะมีเป็นส่วนที่สำคัญในการจับต่อ target ค่ะ และ ในการผลิตนาโนบอดีแล้วทดสอบด้วย เอ ดี เอส Plate และ Western Blot ค่ะ พบว่าพบ band โปรตีนขนาดประมาณ สิบห้า กิโลดาลตัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวนาโนบอดีค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณโครงการพัฒนานักวิจัย งานวิจัยเพื่ออุตสาหกรรม พวอ และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรม สกสว คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาชีวเคมี และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการส่งเสริมงานวิจัยค่ะ และสุดท้ายขอขอบคุณ อาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ คืออาจารย์ชมดาวสินธุวานิชและอาจารย์เกียรติทวีชูวงศ์โกมลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่ามีคำถามจาก ผู้เข้าร่วมฟังไหมคะสคอไหมคะ ค่ะเอ่อถ้าไม่มีคำถามก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะถามไปก่อนนะคะ ก็คืออยากจะอยากจะสอบถามนะคะว่าจริงๆแล้วตัวการคัดเลือกโมเลกุลนาโนบอดีอะค่ะเอ่อเราเรามีหลักการในการ เลือก ตัวจำเพาะเจาะจงเอ่ออย่างไรบ้างอะคะที่เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับกับเอ่อโรคที่เราสนใจอะค่ะ
ค่ะ อิมมูโนโกลบูลิน E ค่ะ หรือ ไอ จี อี ค่ะ จะเป็น marker ของตัวที่บ่งบอกว่ามีระดับการแพ้ที่สูงขึ้น ปกติแล้วในกระแสเลือดของเราค่ะ จะมีอิมมูโนโกลบูลิน E ในกระแสเลือดที่น้อยมาก แล้วก็เราเลย นำอิมมูโนโกลบูลิน E เป็นโปรตีนเป้าหมายที่เราจะนำตัว นาโนบอดีค่ะ มาคัดเลือก ในนาโนบอดีเนี่ยค่ะ จะเป็นคลังนาโนบอดี แล้วเราทำการคัดเลือกอิมมูโนโกลบูลิน E โดยการตรึงโมเลกุลอิมมูโนโกลบูลิน E แล้วก็ใช้ฟาจนาโนบอดีค่ะแผ่น เพื่อคัดเลือกค่ะ
เพื่อคัดเลือกให้ให้ให้เหมาะสมกับการที่เราจะเอาไปปรับใช้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในการคัดเลือกค่ะ เราจะคัดเลือกเอ่อจำนวนสามครั้งอะค่ะ ครั้งที่หนึ่งใช่ไหมคะตัวฟาจนาโนบอดีค่ะ จะแย่งจับ โดยที่ตัวที่จับมากกว่าจะถูกนำไปเพิ่มจำนวนในอีโคไลแล้วก็จะถูกแตกเซลล์ออกมา แล้วก็ทำการคัดเลือกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ตัวที่จับได้เยอะกว่าค่ะ จะทำการเพิ่มจำนวนเป็นปริมาณมากกว่าตัวอื่น แล้วก็แย่งจับตัวอื่น ทำให้ในรอบที่เราทำการคัดเลือกค่ะ จะมีการจับตัวที่จับจำเพาะจะถูกเพิ่มมากขึ้นมากที่สุด แล้วก็เราคาดว่าตัวนั้นนะคะจะเป็นตัวที่ มียีนนาโนบอดีที่จับจำเพาะ เราจึงทำการทดสอบการจับจำเพาะเบื้องต้นด้วย ELISA ELISA จะเป็น การทดสอบการจับจำเพาะโดยใช้แอนติบอดีค่ะ ซึ่งเราจะใช้โค้ดตัวเป็น target ของเราคือ immunoglobulin E เสร็จแล้วก็ใส่โคโลนีของ nanobody ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่
ค่ะ
primary ที่จำเพาะกับตัว nanobody และใส่ secondary ที่จำเพาะกับตัว primary ค่ะ เราก็จะรู้ได้ว่าตัว phage nanobody clone นั้นนะคะ มีความจำเพาะต่อตัว target ของเราขนาดไหน เปรียบเทียบกับระดับการแสดงออกของเอ่อสีค่ะ